ที่ 734/2562 เรื่อง ให้นายทหารออกจากราชการ เนื่องจากครบกำหนดเกษียณอายุราชการ อาศัยอำนาจตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม มอบอำนาจให้ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการทหารอากาศ ทำการแทนและสั่งการในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้นายทหารชั้นนายพลสังกัดกองทัพเรือ ซึ่งรับราชการครบกำหนดเกษียณอายุราชการ รับบำเหน็จบำนาญดังต่อไปนี้ ลำดับที่ 22 พลเรือโทกิตติพงศ์ รุมาคม สั่งณวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 รับคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกณัฐ อินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้นายทหารรับราชการ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพลเรือตรีวรวัฒน์ สุขชัย เจ้ากรมโรงงานฐานทัพเรือสัตหีบ เป็นเจ้ากรมอู่ทหารเรือ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 เป็นต้นไป
ตามคำสั่งกระทรวงกลาโหม ให้ผมออกจากราชการเนื่องจากครบกำหนด เกษียณอายุราชการ และให้พลเรือตรีวรวัฒน์ สุขชัย เจ้ากรมโรงงานฐานทัพเรือสัตหีบ มาเป็นเจ้ากรมอู่ทหารเรือนั้น ผมขอแสดงความยินดีกับเจ้ากรมอู่ทหารเรือท่านใหม่อย่างจริงใจ เจ้ากรมอู่ทหารเรือท่านใหม่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ในการทำงาน อีกทั้งยังมีทักษะความรู้ ผมมั่นใจว่า ท่านสามารถนำกรมอู่ทหารเรือให้เป็นหน่วยงานหลัก ด้านการซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือ
นาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ประสบแต่ความสุข มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากภยันตรายใดๆทั้งปวง